สวัสดีครับผมก็มาตามสัญญาอีกแล้วนะครับผม คู่เด็กจังกับเบียร์ซิงสนามตุงโพวันที่สิบเจ็ดตุลาคมหกแปด คู่นี้ทำการแสดงกันราวๆหนึ่งกิโลว่าว่า กับผมกาตัวเก่าตัวเก่าปอบกับตัวสด เบียร์ซิงนี่ตัวเก่าตัวสดนี่ก็เป็นเด็กจัง เรามาเล่กันตีเบียร์ซิงก่อนกันแล้วกันตัวเก่านะสมาชิกตัวนี้ เบียร์ซิงตัวนี้ก็จนมาแล้วเจ็ดแปดวัวนะจนมาแล้วเจ็ดแปดวัวประสบการณ์ดีประสบการณ์มา เออ เบียร์ซิงตัวนี้ก็ จน เดือนหน้าเดือนหน้าจุกมุดต่อ ก้มวัว กองเก้าแล้วก็ กดวัว ก้มวัว แล้วก็ขึ้นมาต่อ ต่อนักตัวนี้ บางทีก็มียกมั่งรือมั่งแต่ว่าตัวก็ตัวขึ้นดีๆนะ มันก็มีรือมียกอยู่มั่ง แต่หลักๆเลยก็ต่อนัก ต่อนักจริงๆมีก้มวัว มีปลายยอด กับผมถือว่าเป็น งัวที่ เก่าเกมตัวนี้จุกได้นานจนได้นาน กันตามทิปนาทีเบียร์ดิ้งตัวนี้ยืนได้กระดูกดี ก็มาเล่กันตี เด็กจัง ลันดาอิทธิพลตรงที่เก้าเก้า หรือว่าเด็กจัง เด็กจังตัวนี้ก็ จนมาแล้วระดาวร่องวัว จนมาร่องวัว ล่าสุดนี่นาพอจี้ กับผมนาพอจี้ก็ จนห่างแก่งๆตะกิดเด็กจัง เด็กจังจนไม่เก็บนะจนเรื่อยๆตั้งยอดจี้ยอดดี
เดี๋ยวมันจะเจอใกล้จะได้
เดินไปกับปลายยอด เอ่อก้าวกลางเก่งต่อนะ
บุกใกล้มา
ลุบต่อกะเก่ง กับผม ซึ่งตั้งว่าเปือนเดินหน้านี่มันจะไม่ก่อยเก็บกับแต่ว่าอ้างมันจะเก่งเก่งนะคิดอย่าตกใจนะ ตัวนี้เวลาเปือนจี้โยดเวลาเปือนจุกเปือนต่อได้อ้างมันจะเก่งเก่งนะคิด แต่ว่าเป็นนวดที่ใจมากเลยแหละ เพราะว่าตุกปลายโยดตุกได้ก็ อยู่ได้สู้ได้ครับ อืม ถ้าเปือนเดินหน้ามันมันจะไม่เก็บตัวนี้มันจะต้อยเรื่อยๆต้อยตั้งโยดต้อยตั้งโยดเปลื้อเปลื้อหลักลูกต่อเปลื้อเปลื้อ เปลื้อเปลื้อหลักต่อเดียวนี่ มันเต้นกาวกลางแป๊บเดียวตัวนี้เต้นกาวกลางไว เร็ว เต้นกาวกลางตึงต่อเลย ต่อนัก ต่อนักต่อนก อืมกูนี่มาเลยความได้เปรียบเปรียบเปรียบเรื่องเก้าในการดูที่กันครับ เรื่องเก้าดูที่กันแต่ผมเล่ๆว่า เด็กจังก็จะดีว่าจะจิตกับ ไม่มาครับ ตาเล่งเรื่องเก้า เอ่อคะแนนของเก้าก็แต่ว่าเด็กจัง สิบคะแนนเดี๋ยวทิ้งก็อยู่ที่เก้าคะแนนแปดคะแนนประมาณนี้ก็ไม่ต่างกันมา ซึ่งตัว ผมเล่ว่าความรู้กัน เด็กจังจะรู้ว่าละกิด กับผมแต่ว่าความน่าน ความน่าจะได้เบียร์สิงห์ตะกี้ เบียร์สิงห์นี่กระดูกดี กระดูกดีแข็งแรง จุกต่อนะ กับผม เอ่อ ลันดานี่บ่าว่าบ่าตัวดี สดกล้ามเนื้อแข็งแรงสมบูรณ์ต่างกูกูนี่กวัดกันนุกเน่ กูนี่ น่าจะเกินสิบห้านาทีครับเรายี่สิบยี่สิบห้านาทีกูนี่น่าจะกวัดกันน่าจะรู้พ้น แต่ว่าถ้าเบียร์สิงห์จุกลืมลืมกัน ทุกต่อได้เหมือนกันครับ ทุกต่อได้เหมือนกันต่างกูครับกูนี่มี โดนใจโกงแน่นอนครับกูนี่โดนใจโกงแน่นอนไอ้อื่นไม่รู้โดนใจโกงแน่นอน เอ่อตลาดหุ้นน่าจะอยู่ที่เด็กจัง เราเราเราเจ็ดประมาณนั้นครับแล้วแต่สถานการณ์ การเล่ไปตามเพลงนะมาจิก กูนี่ ผมมีในใจแล้วแต่ว่าเดี๋ยว ไปบอกสมาชิกในกลุ่มกันแล้วกันเดี๋ยวไปพบกันในกลุ่มกับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ตั้งว่าผิดพลาดประการใดก็ไปเจ้าของวัวทั้งสองฟังด้วยนะครับ ก็ให้สมาชิกรับชมวัวด้วยความสนุกสนานเล่เป็นเกมกีฬา มีอะไรก็แพ้ชนะก็จบกันที่แพ้ชนะครับผมสวัสดีครับผม